ยังเห็นเจ้าก้นอันนั้นบ่เจ้าขุดมันบ่ บ่จักแล้วเอาเมียไว้ฐานนี้แน่ ยังเห็นเจ้าก้นอันนั้นบ่เจ้าขุดมันบ่ บ่จักแล้วเอาเมียไว้ฐานนี้แน่ พูนเห็นอยู่บ่โดแดโดแดหุ่นไม้สัก เป็นดอกเลยเด้น่ะ เข้ากังปูนเห็นอยู่บ่โดแดโดแดหุ่นไม้สัก เป็นดอกเลยเด้น่ะ เข้ากัง เห็นบ่ค่ะตะเว้นพบค่ำ ตำว่าตะเวน <laughs> ตะวันกำลังสิลับขอบฟ้าเด้อค่ะเด้อ นอนลงบ่หรือจังใด มาเบิ่งบรรยากาศเนี่ยยามมื้อแลงพบค่ำเด้อนี่เด้อทุกคน อยากงามอยู่เลยเหรอพี่น้องเลย นี่ บรรยากาศโดยรวมเลย คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ค่ะ ทุกคนขอบเพิ่นว่า พ่อใหญ่ข่อย นี่ล่ะค่ะในสวนเด้อค่ะนี่เด้อ ทั้งพูนก็สิมีต้นบักเขียบบักม่วง เอาบรรยากาศโดยรอบมาให้เบิ่งเด้ นี่ นี่สิ บรรยากาศโดยรอบผู้ขอบเพิ่นว่า พ่อใหญ่ข่อย นี่ล่ะค่ะในสวนเด้อค่ะนี่เด้อ ทั้งพูนก็สิมีต้นบักเขียบบักเลี้ยงไล่ ปลูกแซมกันขึ้นเบิดเด้เบิ่งพุ่น ทางพุ่นก็ไม้ยูคา มาดูตะวันพบค่ำเด้อเบิ่งแน่ ต้นไม้สักทองของฉัน ลูกปลูกเบิ่งติ บอบเพิ่นว่า พ่อใหญ่ข่อย นี่ล่ะค่ะในสวนเด้อค่ะนี่เด้อ ทั้งพูนก็สิมีต้นบักเขียบบัก นาว บักเสือหลอกเสือลี่ ข่อยคือ แนมไปเห็นบ่นั่น ถุงขาวๆเต็มอยู่นั่นเพิ่นมัดบักฝรั่งเด้นั่น เพิ่นมัดบักสีดาไว้เอาใส่ถุง ขอบเพิ่นว่า พ่อใหญ่ข่อย นี่ล่ะค่ะในสวนเด้อค่ะนี่เด้อ ทั้งพูนก็สิมีต้นบักเขียบบักข่อยคือเป็นคือ อันหนึงอันเนียมแถวนี้ อีหยังมาลงใบละบ่น้อนี่เด้อ ก็ตำลงมานี่ก็มาเบิ่งเขาในหน้าเฮาเด้อค่ะนี่เด้อ เอา พี่น้องเขาเรียงไล่ ปลูกแซมกันขึ้นเบิดเด้เบิ่งพุ่นทางพุ่นก็ไม่ยุค่า มาดูตะวันพบค่ำเด้อเบิ่งแน่ ต้นไม้สักทองของฉัน ลูกปลูกเบิ่งติ แนมไปเห็นบ่นั่น ถุงขาวๆเต็มอยู่นั่นเพิ่นมัดบักฝรั่งเด้นั่น เพิ่นมัดบักสีดาไว้เอาใส่ถุงเออ ตำลงมานี่ก็มาเบิ่งเขาในหน้าเฮาเด้อค่ะนี่เด้อ เอา พี่น้องเขา เห็นอยู่บ่โดแดโดแดผลไม้สัก เป็นดอกเลยเด้น่ะ เขากังเนาะ เออ ตำลงมานี่ก็มาเบิ่งเขาในหน้าเฮาเด้อค่ะนี่เด้อ เอา พี่น้องเขาขอบเพิ่นว่า พ่อใหญ่ข่อย นี่ล่ะค่ะในสวนเด้อค่ะนี่เด้อ ทั้งพูนก็สิมีต้นบักเขียบบัก เห็นบ่ค่ะตะเว้นพบค่ำ ตำว่าตะเวน <laughs> ตะวันกำลังสิลับขอบฟ้าเด้อค่ะเด้อ เห็นอยู่บ่โดแดโดแดผลไม้สัก เป็นดอกเลยเด้น่ะ เขาก็ แนมไปเห็นบ่นั่น ถุงขาวๆเต็มอยู่นั่นเพิ่นมัดบักฝรั่งเด้นั่น เพิ่นมัดบักสีดาไว้เอาใส่ถุงยังเห็นเจ้าก้นอันนั้นบ่เจ้าขุดมันบ่ บ่จักแล้วเอาเมียไว้ฐานนี้แน่ แนมไปเห็นบ่นั่น ถุงขาวๆเต็มอยู่นั่นเพิ่นมัดบักฝรั่งเด้นั่น เพิ่นมัดบักสีดาไว้เอาใส่ถุง นาว มักเสื้อหลอกเสื้อลี่ คอยคือ นอนลงบ่หรือจังใด มาเบิ่งบรรยากาศเนี่ยยามมื้อแลงพบค่ำเด้อนี่เด้อทุกคน มาดูตะวันพบค่ำเด้อเบิ่งแน่ ต้นไม้สักทองของฉัน ลูกปลูกเบิ่งติ เลี้ยงไล่ ปลูกแซมกันขึ้นเบิดเด้เบิ่งพุ่นทางพุ่นก็ไม้ยูคา นอนลงบ่หรือจังใด มาเบิ่งบรรยากาศเนี่ยยามมื้อแลงพบค่ำเด้อนี่เด้อทุกคน เนาะ เนาะ นาว มักเสื้อหลอกเสื้อลี่ คอยคือ นอนลงบ่หรือจังใด มาเบิ่งบรรยากาศเนี่ยยามมื้อแลงพบค่ำเด้อนี่เด้อทุกคนในรั้วแดนเขตแดนโอ้ยยุง นี่ก็กกบักม่วงบักมั่นแล้วนี่โวคาโดแล้วนี่ ต้นดอกบักม่วง เอาบรรยากาศโดยรอบมาให้เบิ่งเด้นี่ นี่สิ บรรยากาศโดยรอบผู้ ขอบเพิ่นว่า พ่อใหญ่ข่อย นี่ล่ะค่ะในสวนเด้อค่ะนี่เด้อ ทั้งพูนก็สิมีต้นบักเขียบบัก แนมไปเห็นบ่นั่น ถุงขาวๆเต็มอยู่นั่นเพิ่นมัดบักฝรั่งเด้นั่น เพิ่นมัดบักสีดาไว้เอาใส่ถุงขอบเพิ่นว่า พ่อใหญ่ข่อย นี่ล่ะค่ะในสวนเด้อค่ะนี่เด้อ ทั้งพูนก็สิมีต้นบักเขียบบัก นอนลงบ่หรือจังใด มาเบิ่งบรรยากาศเนี่ยยามมื้อแลงพบค่ำเด้อนี่เด้อทุกคน ข่อยคือเป็นคือ อันหนึ่งอันเนียมแถวเนี่ย อีหยังมาลงใบละบ่น้อนี่ในรั้วแดนเขตแดนโอ้ยยุง นี่ก็กกบักม่วงบักมั่นแล้วนี่โวคาโดแล้วนี่ ต้นดอกมูน เห็นอยู่บ่โดแดโดแดผลไม้สัก เป็นดอกเลยเด้น่ะ เข้ากัน นอนลงบ่หรือจังใด มาเบิ่งบรรยากาศเนี่ยยามมื้อแลงพบค่ำเด้อนี่เด้อทุกคน ไม้กล้วยอ้อยซอยปีมีเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบักสีดา เมื่อพ่อใหญ่ ใบเขาเจ้าคือเป็นกุดุดขี้ดิดจังสิ
เป็นนั่นไม่ได้
หนอนลงบ่หรือจังใด มาเบิ่งบรรยากาศเนี่ยยามมื้อแลงพบค่ำเด้อนี่เด้อทุกคน เห็นบ่คะตะเว้นพบค่ำตำว่าตะเวน <laughs> ตะวันกำลังสิลับขอบฟ้าเด้อค่ะเด้อ มาดูตะวันพบค่ำเด้อเบิ่งแน่ ต้นไม้สักทองของฉัน ลูกปลูกเบิ่งติ เด้อ ตำลงมานี่ก็มาเบิ่งเขาในหน้าเฮาเด้อค่ะนี่เด้อ เอา พี่น้องเขา เมื่อพ่อใหญ่ ใบเขาเจ้าคือเป็นกุดุดขี้ดิดจังสิ เรียงไล่ ปลูกแซมกันขึ้นเบิดเด้เบิ่งพุ่นทางพุ่นก็